อ่ะนะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยเนาะ นะครับในงวดที่แล้วนะครับเนาะ <laughs> เสียดายนะครับเนาะ พอจะน่าจะเข้านี่ก็ไม่เข้านะครับเนาะพอจะอันนี้ก็ไปออกย้อนหลังนะครับเนาะ นะครับได้จะ 4-5 งวดแล้วเนาะยังไม่เข้าตัวเจาะเลยก็ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังดีเนาะนะครับ ที่เข้าหวยไทยอยู่นะครับวันนั้นนะครับผมก็ บอกอยู่นะครับเนาะว่าถ้าโชคดีจากหวยไทยแล้วนะครับหวย นะครับ หวยลาวพัฒนาอาจจะ ไม่ต้องไปจับก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตรงกับเลขดังเนาะ3003นะครับให้ไปตรงๆอยู่นะครับใครที่โชคดีหวยไทยบ้างนะครับขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับใครที่โชคดีจากหวยไทยขอคนละคอมเมนต์แล้วก็งวดหน้าก็ขอให้โชคดีอีกนะครับตามนั้นนั่นแหละครับเนาะสูตรนะครับซึ่งผมก็เน้นๆเหมือนทุกๆงวดนะครับถ้าไหนที่ติดตามผมเป็นประจำก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าผมก็จะให้ไปในชุดสรุปชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเป็นประจำเหมือนในทุกๆงวดที่ให้ไปนะครับลงในที่ช่องชัยดงเฮงเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าช่องชัยดงเฮงน่าจะเป็นของชัยดงเฮงเนาะสำหรับในปีนี้ก็มา2งวดนะครับลงที่ชัยดงเฮงเข้าทั้ง2งวดเลยนะครับส่วนที่หวยเด็ดจัดไป ก็ลง2งวดนะครับหลุดไป2งวดเลยนะครับเนาะนะครับก็มันน่าจะ ผมว่ามันต้องเกี่ยวกันแหละนะครับเนาะมันไม่มีความบังเอิญหรอกนะครับบนโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับถูกกำหนดไว้แล้วนะครับซึ่งก็ ช่วงเนี้ยนะครับก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็กลับมาบ้านเนาะนะครับมาขึ้นบ้านใหม่ นะครับเนาะก็หวังว่าจะนะครับอยู่แล้วปังอยู่แล้วรวยเนาะเพราะว่าปีหน้าก็จะได้มาอยู่เต็มตัวถาวรแล้วนะครับยังไงก็กลับมาอยู่บ้านเราเนาะนะที่ไหนไม่มีความสุขนะครับที่ไหนนะครับไม่สุขเท่ากับอยู่บ้านเรานะครับแล้วก็ปีหน้าก็กลับมาอยู่ร้อยเต็มตัวแล้วนะครับเนาะยังไงถ้ากลับมาแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่อาจจะมีอะไรให้ทำนะครับให้ดูเยอะแยะเลยนะครับคิดไว้นี่จะทำอะไรนี่เยอะแยะเลยนะครับเนาะอาจจะที่แน่ๆนี่ต้องไปหาแนวทางนะครับจากในสถานที่ต่างๆแถวบ้านนี่แหละนะครับเนาะ นะครับก็ลองดูนะครับเนาะอยากดูก็อยากถูกหวยเนี่ยก็ดูในที่ช่องอยากถูกหวยนะครับซึ่ง ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มันก็เป็นคืนวันพระเนาะผมก็เลยลองนะครับจุดธูปเนาะขอโชคขอลาภนะครับกับในสถานที่นะครับกับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับในขึ้นบ้านใหม่นี่แหละนะครับเนาะแต่ก่อนนี่ก็เป็นบ้านเก่านะครับเนาะบ้านร้างก็ทุบทิ้งไปนะครับสร้างขึ้นมาใหม่เนาะเพราะว่าที่ทุบไปนี่มันก็ มันไม่รู้นะครับปัญหาหลายอย่างนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็เลยทุบทิ้งไปเนาะนะครับซึ่งก่อนจะทุบก็ไม่มีคนอยู่ประมาณ เกือบ 4-5 ปีเนาะนะครับบ้านสร้างนะครับทำสร้างเสร็จก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะนะครับสร้างเสร็จนี่ก็มีแต่นะครับเรื่องราววุ่นวายปัญหานู่นปัญหานี่นะครับจากที่เคยมีมันก็ไม่มีนะครับเนาะมันเรื่องแบบนี้นะครับมันไม่ขึ้น ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คงจะไม่รู้หรอกนะครับเนาะมันต้องมันเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับ ก็เลยหลังจากนั้นนี่มันก็เลยไม่ค่อยมีใครนะครับอยู่บ้านแล้วมันเหมือนไม่มีความสุขนะครับเนาะก็ต้องออกไปทำงานนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ตอนที่ผมเรียนผมก็ไม่ได้อยู่บ้านสักทีนะครับแล้วก็ไปเรียนในตัวจังหวัดเนาะบ้านผมมันก็ไกล60 โลเนาะในตัวจังหวัดนะครับก็ ต่อจากนั้นพอเรียนจบก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็ต้องออกไปนู่นไปนี่อีกนะครับพ่อกับแม่นะครับก็จากที่ขายของอยู่บ้านนะครับก็ย้ายไปขายของที่อื่นนะครับก็เลย ร้างมา 4-5 ปีก็เลยตัดสินใจทุบทิ้งนะครับเนาะมันก็น่าจะนั่นแหละนะครับเนาะก็อาจจะสร้างไม่ถูกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอาจจะไม่เกี่ยวหรือเปล่าแต่ผมว่านะครับมีส่วนเกี่ยวนะครับเรื่องแบบนี้ถ้า มันเป็นความเชื่อนะครับถ้าเรามาสร้างไม่ถูกฮวงจุ้ยสร้างไม่นู่นนะครับหรืออะไรไม่ดีนะครับทำเลนู่นอะไรนี่ไม่ดีนะครับมันอาจจะทำให้เรานะครับอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความสุขนะครับเนาะก็หวังว่านะครับนี่แหละนะครับลองมาดูกันนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะในงวดนี้ ก็สำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะในงวดนี้นะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับออก1นะครับ8 6 7แล้วก็75นะครับก็ เข้าแต่หลักหน่วยเนาะนะครับ หลักหน่วย7นะครับแล้วก็หลักหน่วย5นะครับซึ่งมันก็ เนาะ นะครับหวยไทยนะครับมาออกหวยลาวเนาะนานๆกว่ามันจะออกแบบนี้นะครับปกติก่อนนู้นนะครับมันก็เคยออกแบบนี้นะครับเนาะพอหลังๆเหมือนจะเดาทางได้นะมันก็ไม่ได้ออกตามหวยไทยนะครับต้องมีในงวดนี้แหละนะครับที่มาออกตามหวยไทยอ่ะนะครับก็พูดคุยกันพอประมาณนะครับเนาะก็หลัง จากนี้เสร็จนี้ก็เดี๋ยวไปนะครับ เชิญพระนะครับมาฉันเพลที่บ้านแล้วนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะใครอยากดูเลขธูปเมื่อคืนนี้จุดนะครับก็ไปดูได้ในที่ช่องอยากถูกหวยนะครับก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์ดีๆนะครับทำไปขอหวยที่ไหนสถานที่แห่งไหนต่างๆนะครับเดี๋ยวไปลงในที่ช่องนั้นนะครับอ่ะหวยลาวพัฒนาเนาะ หรือจะเอาเลขธูปมาจับลาวพัฒนาก็ได้นะครับเนาะ รู้สึกว่าจะมีในชุดนี้อยู่นะครับลาวพัฒนาวันที่18นะครับให้ไปในที่ในเด่น9นะครับแล้วก็เด่น8เด่น9เด่น8เนาะก็ จับคู่นะครับ4คู่แรกก็จะเป็นในที่ใน97 96 95นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน92นะครับ4คู่แรกเนาะใน เด่น9นะครับ ส่วน8เนาะไว้เป็นในที่ใน8 7 8 6 8 5แล้วก็8 2 8 7 8 6 8 5 8 2ใครไม่ทันก็ย้อนในคลิปกลับไปนะย้อนขึ้นว่าเป็นย้อนแยะย้อนแยะนะครับเนาะ <laughs> อีกอย่างนะครับ ส่วนตัวกันก็จะเป็นในที่ใน93เนาะแล้วก็83นะครับ ส่วนใน3ตัวก็จะเป็นในที่ใน4 8 7 4 8 5เนาะแล้วก็4 8 3นะครับ ก็หวังว่านะครับมันจะมาในงวดนี้แหละนะครับเนาะ ไม่มาก็ต้องมาแหละนะครับเนาะเพราะว่าน่าจะตั้งแต่วันจันทร์อังคารจันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วก็ จันทร์ แล้วก็พุธอีกโอ้นะครับ3 4 5งวดนะครับแล้วที่ยังไม่เข้าเลยสำหรับลาวพัฒนานะครับยังดีเนาะที่มีหวยไทยยังเข้าอยู่นะครับเนาะนะครับก็ติดตามได้ทั้งหวยฮานอยหวยลาวแล้วก็หวยไทยนะครับหวยไทยก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าในงวดเนี้ยงวดที่แล้วมันเลขมันออกพิเศษพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับเนาะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะขอให้เฮงนะครับขอให้ปังๆขอให้รวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ